ผู้นำสูงสุดของกลุ่มตาลีบันได้ออกคำสั่งให้ผู้หญิงทุกคนต้องสวมใส่บูกาคลุมทั้งตัวก่อนออกจากบ้าน ทำให้เกิดกระแสการตอบโต้อย่างหนักจากประชาคมโลก รวมถึงชาวอัฟกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยแถลงการนี้นะคะถูกประกาศจากกระทรวงส่งเสริมศีลธรรมและป้องกันความชั่วร้าย เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ระบุว่าการสวมใส่บูกา มีจุดประสงค์เพื่อให้สตรีของชาวอัฟกานิสถานทุกคน ได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและปลอดภัย ซึ่งบูกาเป็นส่วนหนึ่งในธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ผ่านมานอกจากนี้ค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะยังได้รายงานเพิ่มเติมว่าหากผู้หญิงคนใดฝ่าฝืนการไม่ยอมปกปิดร่างกายแล้วก็ใบหน้า ขณะที่ออกนอกบ้านหรือที่สาธารณะ พ่อของผู้หญิงคนนั้น หรือญาติที่เป็นผู้ชายที่ใกล้ชิดมากที่สุด จะถูกเจ้าหน้าที่เดินทางไปหาที่บ้าน และอาจถูกจำคุกรวมถึงไล่ออกจากราชการค่ะ ซึ่งนับตั้งแต่ที่กลุ่มตาลีบันได้ขึ้นมาปกครองอัฟกานิสถาน ก็ได้ทำการออกกฎหมายต่างๆมากมาย ที่ลิดรอนสิทธิของผู้หญิงหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการสั่งปิดโรงเรียนสำหรับเด็กผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า หก ขวบ การห้ามผู้หญิงออกนอกบ้าน หากไม่มีญาติที่เป็นผู้ชายออกไปด้วย รวมไปถึงการห้ามผู้หญิงและผู้ชายไปที่สวนสาธารณะในเวลาเดียวกันค่ะ